สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้บางเบาเสื้อลายมานั่งอยู่ในพื้นที่ของอบตสะกอมอำเภอเทพาครับตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อ โดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่ อำเภอจะนะ อำเภอเทพาและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลงมาเที่ยวลงมาชมลงมาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดเขาหลอน ซึ่งหลายๆคนเคยมาและรู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นชายหาดที่มีความสะอาดมีความสวยงาม และข้อสำคัญครับพี่น้องที่มา ต่างก็ช่วยกันรักษาความสะอาดได้เป็นอย่างดีวันนี้ผมพามาเที่ยวในพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลสะกอมอำเภอเทพาซึ่งผมจะคุยกับ ผู้นำชุมชนที่นี่ก็คือนายก อบตสะกอมครับท่านผู้ชมครับนายกเสกสรรซาฮิมซาเดียวใจครับท่านผู้ชมครับ
เอ๊ะ ก่อนเชื่อ รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ
รู้หรือไม่หลายๆข่าวที่คุณแชร์มีที่มาจาก
สาวมอเอกชนชื่อดัง นี่แหละ เขียนแบบเนี้ยคนดูเยอะแน่
หยุด อย่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย ทุกคนครับอย่ารีบแชร์อย่ารีบเชื่อข่าวลวงออนไลน์ รู้หรือไม่ ว่างานที่คุณสมัครออนไลน์อ่ะจริงๆแล้วเขาคือ
ฉันจะหลอกให้หมดตัวเลย เอาให้ไม่เหลือเงินสักกะบาทเดียว
นี่มันหลอกลวงกันชัดๆคุณผู้ชมครับโอนเงินก่อนทำงานอ่ะไม่มีจริงหรอกครับ แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสาวที่คุณคุยอยู่อ่ะมีตัวตนอยู่จริงๆ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
คุยกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอเนี่ย
โดนแน่ โดนหลอกหมดตัวแน่
เดี๋ยวพี่จะโอนให้จ้ะน้อง จะโอนแล้วนะจ๊ะ
หยุดอย่าเพิ่งโอน ความรักออนไลน์อ่ะต้องดูดีๆก่อนไม่งั้นจะโดนหลอกไม่รู้ตัวโอ้ในปีเดียวว่าน้อง
ใช้สื่อออนไลน์อย่างมีสติ และรู้เท่าทันกลลวงมิจฉาชีพ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับท่านนายกเสกสรร ซาฮิมซาครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเจ้าถิ่นเทนีครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับบังบาว
ซาว่าหน้าขาวขึ้นเยอะ
<laughs> ผมก็ขาว
<laughs> หัวขาวผมขาว แสดงว่าว่าอย่าวุดถึงแล้ว ท่านนายกครับ ตรงนี้ที่เรานั่ง อยากให้ท่านนายกได้อธิบายที่ว่าคืออะไร
ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณรายการระเบียงใต้โดยบังบ่าวนะครับซึ่งวันนี้ ได้มาชมพื้นที่ในตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
ครับ
ผมเองก็ เสกสรรสายอิมซาหรือว่านายกโลสะกอมเทพานะครับ
ครับ อืม อืมอืม
ก็ พื้นที่สะกอมเนี่ย โดยโดยหลักแหละก็มีอยู่แปดหมู่บ้านนะครับแปดหมู่บ้าน
ครับ
ซึ่งเราอยู่กันโดย โดยพี่ด้วยน้องนะครับโดยพี่ด้วยน้อง
ครับ
ซึ่งอัตลักษณ์และก็วัฒนธรรม ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม ก็มีทั้งทั้งสองศาสตร์นะครับ
อืม
ส่วนไทยพุทธเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อิสลามก็ มุสลิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
บ่าว
ครับ
ซึ่ง พื้นที่สะกอม ก็มีเขาป่านาลีนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์โดยทรัพยากรธรรมชาติ
สมบูรณ์แบบนะก็เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยอ่ะ
อืม ใครๆก็อยากมามาแล้วติดใจลงไหลที่อยากจะมาแหละอยากจะมาอีกนะครับตรงนี้
อืม ทราบข่าวมาว่าพี่น้องสามจังหวัดมามากตรงนี้
อืมโดยปกติแล้ววันธรรมดา
อืม
วัน สำคัญต่างๆทางทางของอิสลามเราเนี่ย
ครับ
เช่นวันฮาริรายอวันรายาของเราน่ะ
อืม ครับ
ก็จะมีเต็มพื้นที่
โอ้
นะครับเต็มพื้นที่ โดยโดยพื้นที่ตรงนี้ก็เรียกว่าเขาโหลนนะครับเขาโหลน
ครับ
ซึ่งเขาสองเขาที่ สกอมมีนะ มีเขาโหลน
อืมอืมอืม
เขาเขียว
ครับ
นะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านปากบางสะกอม
ตรงนี้เลย
ครับตรงนี้
ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้
มัน
ข้างหลังนายกก็คือเล่
เล่
ไอ้ตรงนี้คือชายหาด
<laughs> ชายหาดข้างหลังนี่ป่าควน
ข้างหลังนี่ป่ารั่วควน
ควน
แสดงว่าพี่น้องที่นี่นอกเหนือจากการ ทำสวนยางแล้ว
ครับ
ก็ทำประมง
ประมง ก็ประมงเราจะเป็นประมงชายฝั่งนะครับเป็นประมงชายฝั่ง
อืม อืม
ออกตีสามตีสี่หัวรุ่งแล้วก็ก้าวลบมา ตีสิบตีสิบเอ็ด
อ่า
กลางวันนะครับประมาณนั้นนะ
อ่า
โดยประมาณ
เป็นเป็นเป็นอาชีพที่บ้านบ้านพื้นบ้าน
เป็นประมงชายฝั่ง
ประมงชายฝั่ง
ประมงชายฝั่งเรือเล็กๆนะครับ
อืม ครับ เป็นความสมบูรณ์เลยเนาะ
ครับ
คือชาวบ้านที่นี่นอกเหนือจากทำประมงแล้วทำอย่างอื่นอีกไหม
ที่นี่ก็ต้องมีการปลูกแตงโมนะครับ
อ่า อ่าอ่าครับ
แตงโมสะกอม
ครับ
แล้วก็ตลาดนัดบางมังกาตลาดนัดเขาหน่อยซึ่งกลางทาง
ครับ
ท่านผ่านไปผ่านมา ระหว่าง เส้นศูนย์กลางระหว่างหาดใหญ่ปัตตานีเนี่ย
ครับ
จะเห็นตลาดข้างทางของเรามีพี่น้องในพื้นที่ได้ออกบูธขายของ
ครับ
เต็มพื้นที่นะครับตรงนั้น
อืม
มีอาหารสดมี หลากหลายสินค้านะครับมีอาหารแห้งอาหารสด ด้านทะเล พร้อม
เป็นจุดเด่นเลย
ครับ
แสดงว่าลาดแห่งนี้ได้รับความนิยม เพราะเป็นลาดพื้นบ้าน
ค่อนข้างสูงเพราะว่ามีทั้งแตงโมทั้งอะไร
อืม
หลักการก็คือแถวนี้จะมีการปลูกแตงโมค่อนข้างเยอะๆ อะไรก็รสชาติดีด้วยองค์บ่าว
ครับ ครับ ในส่วนของการดูแลของท่านนายกอะ ดูแลพี่น้องพันธุ์ปรือ ในเรื่องของการประกอบอาชีพ ส่งเสริมพันธุ์ปรือในเรื่องของ หนึ่งประมงสองการทำสวนหรือแม้กระทั่งการปลูกแตงโมที่ชื่อดังอยู่ตอนนี้
ครับ การในของประมงเนี่ยผมเองก็เคย ส่งเสริมเรื่องของ การสร้างบ้านให้ปลา
อ่าครับ
นั่นคือการทำปะการังเทียม
ครับ
แรกๆพี่น้องอาจจะเข้าใจว่าอย่าไปทุ่มเลยเหรอ
อืม
มองว่าเดี๋ยวอวนมันจะติด
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพวกชาวบ้านไปดักอวนอวนติดนี่คือปัญหาที่ที่แรกเจอณวันนั้น
อืมอืม ครับ
แต่ห่วงระยะเวลามันกลายเปลี่ยนผันวันนี้
อืม
ความหลากหลายของปลาที่มันเข้ามาอยู่นี่มันอยู่ในบ้านของมันมันอยู่ในปะการัง
ครับ อืม
ผสมพันธุ์อยู่ในนั้นสุดท้ายแล้วความหลากหลายของชนิดปลาความอุดมสมบูรณ์ของปลาเกิดขึ้นมา
อืม
ทุกวันนี้พี่น้องได้ปลาเยอะๆได้ปลาปลาค่อนข้างมาก
อืม
จากการทุ่มปะการังเทียม นะครับ
อืม
นั่นก็ได้ส่งเสริมพี่น้อง
ก็ดีว่าเออ
ในส่วนของเกษตร
ครับ
เป้าหมายข้างหน้าก็จะจัดงานแตงโมนะครับอันนี้
อืมอืมอืม
พื้นที่ตรงนี้
ครับ
วันที่ห้าที่หกนี้เราจะจัดงานวันรักเกาะขาม
อืม อ้าวเกี่ยวอะไรกับเกาะขามล่ะตรงนี้
อ่า เราก็มีเกาะ เกาะหนึ่งของจังหวัดสงขลาก็คือเกาะขามนะครับอ่านอกนอกเหนือจากเกาะหนูเกาะแมวเลย
อ๋อครับ อืม
หาดสะกอมเรามีเกาะขาม นะครับ ซึ่งเกาะขามนี่ก็มีพื้นที่ โดยประมาณสิบสามไร่เศษ นะครับเป็นเกาะเล็กๆของจังหวัดสงขลาตำบลสะกอมเรา
อืม ครับ ครับ
ความสวยงามของเกาะขามนี่ หนึ่ง อ่าเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำ อ่ามีปะการังมีอะไรรอบๆข้างความสวยงามของปะการัง
อ๋อข่าวล็อกเลย อืมครับ
ปะการังก็หลายชนิดอยู่ที่นักดำน้ำ
อืม
ไปเล่
นิยมไปตรงนั้น
นะครับนิยมไปเพื่อดำน้ำเล่ปะการัง
อืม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  ในส่วนของคำว่าเกาะขามเนี่ย นอกเหนือจากการดำน้ำแล่ปะการังแล้ว นักท่องเที่ยวที่ไปอ่ะ ไปแล่อะไรเลยถ้าพูดถึงตรงนั้นตรงนี้เกาะขามนี่
อืม ถ้ามองถ้ามองในภาพรวมของสกอมเราดีกว่าเนาะบ่าว
อ่าอ่า ครับ
มาสกอมคิดว่าคงจะไม่ขาดทุน
อืม
อย่างหน่อยมาถึงปุ๊บพบเล่อ่า
ครับ
เล่ ลูกหลานได้เล่นน้ำ
อืมอืมอืม
สอง ได้จับจ่ายใหญ่ซอยอาหารทะเลที่สดสด
เพราะหามาเอง
อ่า
อืม
สามแตงโมที่รสชาติหวานในพื้นที่
อืมครับ
นั่นคือ อ่าแล้วก็มาเจอแหล่งท่องเที่ยว
อืม
แหล่งท่องเที่ยวก็หลายพื้นที่นะครับตอนนี้ สร้างรีสอร์ทไว้
อ๋อครับ
แล้วก็สามารถมาพักมา มาเช่าอยู่ได้ฮะ
เป็นจุดเช็คอิน
เป็นจุดเช็คอินของสกอมนะครับ
อืม
โดยเฉพาะ มี story เรื่องราวอยู่ด้วย
อ๋อครับ
เราจะมี เกาะขาม มีเจดีย์ประวัติศาสตร์
ครับ
ซึ่งเจดีย์เนี่ยเขาเรียกเจดีย์เขาโหลน
อ๋อครับ
จะมีเจดีย์ประวัติศาสตร์ซึ่ง โดยที่ผ่านมาเนี่ย คนเฒ่าคนแก่ลาว
ครับ
และก็สันนิษฐานโดยโดยข้อบ่งชี้ทาง กรมศิลปากร
ครับ
ซึ่งเดิมๆมี เจดีย์เนี่ยมันมี คนเฒ่าคนแก่ลาวมาสองทางนะครับ
อืมครับ
ว่า <coughs> ทางแรกก็คือ เจดีย์เขาหล่น
อืม
มีพี่น้องชาว สามจังหวัด เดินทาง เพื่อจะ ไป อะไรล่ะเขา เพื่อจะไป
ไปไปไอ้เลย <laughs> ก็ได้ยอกได้เล็กมาไปไอ้เลย ไปทำบุญเนอะ
ไป ทำบุญที่วัดพระธาตุนครอ่าไอ้หรอ
อ๋อครับ อ่าที่ถึงที่นั่นคนก็ก็เล่าว่ามันปลือ
ก็ เขาแต่ก่อนไม่มีถนนไม่มีเส้นทางใดๆเพราะ
อ๋อ
ก็มาก็มากระทั่งเรือกัน
ครับ
เป้าหมายไปฝังลูกนิมิต ที่พระธาตุนครนะนะ
เทพระธาตุนครศรีธรรมราช
อืม กับที่ไปทำบุญรวมที่นู่น
อ๋อครับ
กลายเป็นเรือลม
แถวนี้
เรือลมแถวนี้
ครับ
ก็เลย เบี้ยที่รวบรวมมาขอเขามาก็มาสร้างเจดีย์นี่
อ๋อ ครับ อืม
ทดแทน พระธาตุ
ประจันนคร
คือสร้างสร้างตรงนี้อ่า
อืมครับ
อีกส่วนหนึ่ง ก็สันนิษฐานว่า ในรัชกาลที่ห้าเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่สันนิษฐานหรอกคงจะ ในรัชกาลที่ห้าเนี่ย
อืม
เสด็จผ่านสกอมมา
อืมอืมอืม
อ่ารัชกาลที่ห้าโรหาเนี่ยเสด็จผ่านสกอมซึ่งเส้นทางนี้มีถนน ทาง ทางมาอะไรแบบนั้นแหละแต่ก่อนนะนะ
ครับ
ทางมาทางเกวียนแต่ก่อนเขาเรียกถนนโลหะนะปัจจุบันเนี่ย
อืมครับ
ก็เลยเสด็จมา อะไรก็ต้องการจะสร้างเป็นสัญลักษณ์ว่าได้เสด็จมาเนี่ยก็สร้าง
อืม
เจดีย์นี่ขึ้นมา
อ๋อ
นั่นสตอรี่หนึ่ง อีกอย่าง หนึ่งก็คือ ได้ ผมทำหนังสือส่งกรมศิลปากรได้มาสำรวจ
ครับ
ในพื้นที่ว่าเนี่ยประวัติศาสตร์ตรงนี้มันอยู่บนผือ
ครับ
ประวัติศาสตร์เจดีย์เนี่ย ก็สรุปว่าเจดีย์นี่ก็สันนิษฐานว่าสร้างพร้อมกับเจดีย์ที่เขาตั้งกวน กับที่ก็หนูก็แมว
อืมอืม
ก็หนูก็แมวรู้สึกว่าวันนี้ ราบมันเลย คือถูกทำลาย
อ๋อครับ
เขาก็คงจะมองถึงวัสดุเทไอ้พวกอิฐอะไรพวกนี้แหละกรมศิลปากรมา
อืมอืมอืม
ก็เลยก็เลยสันนิษฐานว่า ในยุคโลหะ
อืมอืม
เป็นการสร้างในตรงนี้
ครับ
ขึ้นมาครับ
แล้วแล้วในส่วนของเกาะขามผมผ่อนไปเกาะขามแล้วนอกเหนือจากนักท่องเที่ยว ได้ชมปะการัง หรือว่าได้ตกปลา หรือว่าได้เดินชมเดินเที่ยวบนบนเกาะขามไหม
ได้ครับแต่ค่อนข้างจะเข้ายากสักอีกเนื่องจากว่าเกาะขามเนี่ย
อ่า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 
ใน ในช่วงน้ำแห้งเนี่ย
อ๋อ
พอเรือเข้าไปมันกระแทกโขดหิน
อ๋อครับ
ทำทำให้เรือพังได้เสียหายได้
อืมอืม
ก็ต้องไปเรือเล็กๆเรือใหญ่ไม่สามารถเข้าได้มันกระทบโขดหิน
อ๋อครับ
ก็สามารถไปเที่ยวได้เดินรอบก็ใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งก็รอบเลยพอก็เล็ก
อืม
นะครับ
อืม
แล่ปะการังกลางๆปะการังหัวกะโหลกปะการัง สมองอะไรพวกนี้เยอะแยะ
อืมแสดงว่าเป็นเกาะที่มีคุณค่าอีกเกาะหนึ่ง
ครับ
ของตำบลสะกอม
ครับผม
และกันเนื่องในเอ่อเรื่องเดียวกันก็คือมันมีอยู่แค่เกาะเดียว
ครับ
มันเกี่ยวพันกับเกาะหนูเกาะแมว
อืม
เป็นความสวยงามถ้าเกิดว่าเล่จากข้างบนที่เรานั่งอยู่
อืม
มันก็เห็นเกาะใช่ไหม
เห็นครับตรงนี้มันจะมี
อืม นั่นเลยนั่นเลยนั่นเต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 เห็นอยู่ตอนนี้
ความสวยงาม จ้าที่เราหนังเล่อยู่นี้
นั่นระยะเวลาในการเดินทางอ่ะกับเรือ
จากที่เราหนังตรงนี้ก็ใช้เวลาสัก ยี่สิบนาที ว่าเรือเรือเรือแถวบ้านเรามันเป็นเรือเหล็กเรือใบพัดนะไม่ใช่เรือสกูตเตอร์
อืม อืม
ถ้าสกูตเตอร์ประมาณห้านาทีน่าจะถึง
อืม อ๋อครับ
นะครับ
ความสวยงามของเกาะถ้าเกิดแลด้วยตาเปล่าความสวยงามของชายหาด ถ้าเกิดเราแลด้วยตาเปล่ามันก็สวยมันก็งาม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
อืม
เราได้มีคำฝันประจำตำบลไว้ด้วยซึ่งดึงเอาจุดสำคัญ
อ๋อ
ดึงเอาจุดที่ โดดเด่นในในชุมชนขึ้นมา
ครับ
ก็มีคำฝันโดยคำว่าตระงานเกาะขาม
ตระงานเกาะขาม
งาม งามหาดสะกอม
งามหาดสะกอม
พร้อมเขื่อนเจดีย์
พร้อมเขื่อนเจดีย์
มีภาษาเอกลักษณ์
มีภาษาเอกลักษณ์
อนุรักษ์ถิ่นสมอ
นี่แหละจุดไฮไลท์
นี่คือการดึง ความโดดเด่นของพื้นที่มาเป็นคำฝันประจำตำบล
ครับ คำว่าทินสมอไอ้ตรงนี้
อืม
สมอคือตัวตลกนั่งลุงที่ดังว่าเปือนนะวันนี้
ครับ
นั่งถูกนั่งต้องเอามาเล่น
อ่า
สมอเกิดที่นี่
สมอก็หมายถึงว่าภาพรวมของสกอมทั้งสกอมจนะสกอมเทพาเนี่ย
อืมอืม
ก็เป็นคือสกอม
ครับ
เพียงแค่แยกเขตดินแดนจริงๆแล้วพี่น้องเราเนี่ยอยู่ตั้งอยู่ตั้งสองสกอม
แค่ข้าม
กำโคลงหรอก
คลำคลอง
อ่า
อ่าฝั่งซ้ายเป็นของจนะ
ใช่
ฝั่งขวาเป็นของเทพา
การแบ่ง
มันก็คือสกอมเดียวกัน
การแก่แบ่งเขตภูมิศาสตร์
อืม
เอาเนาะสกอมอำเภอจนะอันนี้สกอมอำเภอเทพา
อ่า ถึงแสดงว่าสมอเกิดที่นี่
ครับโดยโดย
ตาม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 หลักฐาน
ตามหลักฐานพนันก็ว่าสมอเกิดในพื้นที่ของสกอม
ครับ
ซึ่ง สมอก็บอกง่ายๆว่าเป็นบุคคลจริงๆ
อืม
ที่ เป็นคนตลก อะไรก็ เลยดึงความตลก ความความเป็นสมอเนี่ย
อืมอืม
ภาษทั้งทั้งความตลกทั้งภาษาดึงมา อะไรก็นำไปสู่หนังตะลุงเป็นตัวเอกของหนังตะลุง
อืม ที่ว่าอโบยมาจารพงศ์
มา
ก็คือลักษณะของตัวละครที่นั่งลุงดึงเข้ามาแล้วก็เลียน
ครับ
สำเนียง สกอม
ครับ
นายกแรงสกอมได้ไหม
ความ เด็กหลุดไหมไม่ค่อยแรงได้แต่ว่าเอาผมออกเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะถ้าถ้าถ้าจะให้แรงได้จริงๆก็ต้อง คนรุ่นเก่าๆทักที
อ๋อ
เนาะคนรุ่นเก่าๆเราเองอะสำเนียงมันก็ยังหลงเหลืออยู่เลย
อืม อืมอืม
สำเนียงหลงเหลืออยู่เลย
ครับ
อ่ามันเจเฮนะเนาะปัตตานีอาตานีก็ภาษาสมอซึ่งเป็นการแรงที่ค่อนข้างจะหลากเสียง
อืมอืม
นั่นอ่างเสียงมันได้ยาว
หรือว่าไม่อ่านเลง รู้สึกว่าเชยไหมแหละภาษาไอ้ไอ้สำเนียงนี่แต่ว่าก็เรียกว่าไม่อันเลง
ไม่ใช่ว่า ก็ภาษาถิ่นเรามันถือว่าเป็นภาษาถิ่นสิ่งเป็นอัตลักษณ์เป็นภาษาที่ที่ควรอนุรักษ์ไว้นะ
อืม คือคือ ตอนนี้เอ่อไอ้สำเนียงอ่ะ
อืม
ใครๆก็เอาไปเลง
ครับ
นั่งลุงก็เอาไปเลงนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ก็เอาไปใช้กัน ได้ผลนะผมว่า วกมาถึงเรื่องของกิจกรรมที่นายกเล็งเห็นถึงคุณค่าของคนสะกอม จัดงานใช้ชื่อว่าวันรักเกาะขาม
ครับ
เพราะอะไรถึงต้องใช้คำว่ารักเกาะขาม
คำว่ารักนี่รอเรือการันกอไก่ สบริสีและการันเนาะ นั่นคือรัก
รักษา
อนุรักษ์
อนุรักษ์รักษา
อ่าเป็นเป็นคำว่าอนุรักษ์รักษารักษาทรัพยากร รักษาซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
เราทางทะเลและชายฝั่งเพราะว่าวันรักเกาะขามเนี่ย
อืมอืม
ที่วัตถุประสงค์ในการจัดเนี่ยหนึ่ง ก็คือ ต้องการให้ธรรมชาติคงอยู่ทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย
ครับ ครับ
คือเราจะมีการปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยกุ้งปล่อยปูพวกนี้
อืมอืม
อยู่ประจำเกือบทุกปีในในห่วงเวลาที่จัด
ครับ
เว้นหายไปนานเนื่องจากโควิด
อ๋อครับ
ก็นี่แหละมาถึงต้นไม้ล่ะ
อืมครับ
ก็มาถึงต้นไม้ล่ะ ก็ ความรักธรรมชาติในชุมชนเนี่ย ก็โดยเฉพาะพื้นที่บ้านเราเนี่ย
ครับ
มันขายธรรมชาติขายการท่องเที่ยว
อืม ครับ
ซึ่ง พ่อแม่พี่น้องหลายคนได้ค้าขายกับจุดนี้ได้ขายนักท่องเที่ยว
อ๋อครับ ครับ
นะครับ
แสดงว่าชาวบ้านชาวช่องรู้จัก
รู้จัก
ว่าวันดักเกาะขาม
คืออะไร
คืออะไร
มัน
อธิบายซ้ำให้ยาวๆว่านั้น ว่าเพื่ออะไรแหละข้อสำคัญพี่น้องที่เล่รายการของเรา
ครับ
<coughs> อยากจะรู้ด้วยเพื่อว่าได้มาเยี่ยมได้มาชม
อืม
ได้มาช้อปปิ้งถ้าเป็นภาษา
อืม
คนสมัยใหม่
ก็อย่างน้อยส่วนหนึ่งอีกส่วนก็ได้ หล่อหลอมได้สร้างความบันเทิงให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้มาดูแลและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยว
อืม
นั่นก็เป็นเรื่อง
อืมอืม
เรื่องหนึ่งที่ต้อง รักษาไว้ในอนาคต
ครับ
เพราะว่าคนมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยแต่ก่อนก็มองว่ามาสกอมนี่ไม่ได้ คนมันดื้อไป
คนมันดื้อ
<laughs> บางบ้าก็รู้
เออคือในความหมายก็คือถ้าเกิดมาเที่ยวสะกอมนั้น โทกะและอะไรปะนั่นเนอะ
นาวะ <laughs> เช่นนั้นแต่ก่อนนั่นนั่นคือแต่ก่อนแต่ภาพแต่ก่อนนั่นหลบหายไปเลยวันนี้
เออ อืมอืม
มาสกอมมีแต่รอยยิ้มครับ
คือคนสะกอมถ้าเดี๋ยวผมรู้ตั้งแต่แต่ไร ไอ้การเทงเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ไอ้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 คำว่าเทงนั่นแหละ
อ่า
มันก็คือการหล่อเลี้ยนหรือว่าเออเขาเรียกว่าการ
เทงคือการเตะ
การเตะ
ภาษาบ้านเราการเตะอ่ะนะอืม
การเตะ คนภาคอื่นอาจจะไม่เข้าใจคนที่อื่นอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
ลักษณะของคนสะกอมเป็นคนที่เขาเรียกว่านุกนาน เอ่อ entertain มีอะไรที่เขาเรียกว่าคำคำอยู่ในตัว
อืม
ยกตัวอย่างนายกเลาะผมมาที่นี่
อืม
นายกเลาะเท่งว่าปลือ
เอ๊ะบางเบาพุ่งพลุยอย่าง
<laughs> อะโบยมานี่แหละคือลักษณะของคนสะกอม คนสะกอมทั้งสองอ่าทั้งสองนั่นแหละก็คือสะกอมใหญ่และสะกอมเล็กไม่ไม่ว่าใครใครเล็กก็ใหญ่และรู้แต่ว่าเป็นความนุกนาน เอ่อหรือว่าเขาเรียกว่าเอ่อมันมันมีเอ่อตำนาน
ก็ใหญ่เท่งนะ
มันมีตำนานที่ว่าเอ่ออะไรนะ ครั้งครั้งหนึ่งในอดีตอ่ะ เอ่อมันมีบุคคลที่เขาเรียกว่า เอ่อขออภัยนะ เท้าแก อยู่ข้างหลังปลายเท้าอยู่ข้างหลัง ถึงกับมีการเทงกันเกิดขึ้นเพราะว่าปลายเท้าอยู่ข้างหลังให้กูยืมตัวมึงไปหลักงัวที่
อืม
<laughs> มันเป็นจำนวนมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าความน่ารัก เอ่อนอกเหนือจากเอ่อชาวบ้านที่ว่ารู้กิจกรรมงานนี้แล้ว วันไหนถึงวันไหนนายก
คือวันที่ห้า หกเจ็ด ก็เราก็รวมกับองค์กรต่างๆในพื้นที่แล้วก็
อ่า
อบจ
อ๋อครับ
นี่
กิจกรรมที่เกิดขึ้น
องค์กรที่ช่วยเหลือส่งเสริมก็มีอบจ อำเภอเทพา
อ่า
พี ที ไอ บริษัท พี ที ไอ โพลินพาวเวอร์
ครับ
แล้วก็
ครับครับก็มีมีกิจกรรมอะไรมั่งในในภาคกลางวันนะ
อีกองค์กร ชาวบ้านพี่น้อง
การล่องเรือ
ครับ
การไปเกาะขาม
โดยเฉพาะวันที่ห้านี่ครับบางบ่าว
อ่า อ่า
คือวันที่ห้านี่เป็นวันเปิดงาน
อ่าอ่า
โดยจะเชิญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาเป็นประธานในการเปิดงาน
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งในวันที่ห้าเนี่ยก็ตกลงในกิจกรรมกันเลยว่าพี่น้องทุกหมู่บ้าน
อ๋อ
รวมทั้งฝ่ายปกครองของเรา
ครับ
กำนันนายบ้านในพื้นที่สะกอมและก็นอกพื้นที่
ครับ
จัด กลุ่มแม่บ้านแต่ละกลุ่มเดินกระบวนเดิน เดินอะไรนะไม่ใช่เดินกระบวน
<laughs> เดิน เดินพาเหรดเดิน
เดินพาเหรด
เดินพาเหรด <laughs> อ๋อสกสกอบอกเลยเดินกระบวนกับพี่น้องเดินกระบวนเป็นประท้วงเลยเลย
แล้วก็เดินกระบวน
<laughs> เดินพาเหรด
เดินพาเหรดกัน ก็มีทุกหมู่บ้านเขาก็ต้องการ ง่ายๆก็ต้องการมามีส่วนร่วม
ไอ้ไอ้ไอ้นุกไอ้นุกนั้นและมีส่วนรวม
เขามาให้เกิดนุกนานเลยก็ ตั้งเป้าไว้ว่าจะเดินจากหัวโค้ง ลูหวานะทรง
เออ
ใช่ลูหวาเลยทรงทรงทรงลูได้
แสดงว่าเป็นขบวนแฟนซี
อ่าสกบวนแฟนซีอันคือพี่น้องในในชุมชน
ครับ
ในในตำบลว่าเขาคิดเขาเองอะไร
ครับ เออเออปล่อยปล่อยปล่อยให้เขาคิดเลย
ว่าเขา อ่าเขาคิดเขาเองก็ก็ว่าอ่าดีเลยเลยนายกจบปะนะก็เอากัน
เออ <laughs> เอาเอากัน
ตกลงเดี๋ยวเอาวันเดือก็ว่ามา
เออเลยถึงไงผมเห็นเขาสร้าง
เลย กันเลย
เอ่อสะพานลงมาในเล่น
อืม
เอาไว้ทำไรอ่ะนะที่สร้างอยู่ตอนนี้
อ่านั่นก็คือ ไหว ลงไปปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยปูพวกนี้แหละ
อ๋อ
จะได้ลงสะพานไม่ต้อง
แสดงว่าวันนั้นนั้นได้บุญ
อ่า
เพราะมีการปล่อยปลาด้วยปล่อยปูปล่อยเต่าอะไรพะนั้น
มันด้วย ครับนั่นนั่นคือกิจกรรมว่าวันที่ห้าอ่าคือวันที่ห้าเนี่ย
เป็นเป็นการเพิ่ม อ่า ครับ
อ่า มองไปสู่ถึง การเคเรือเที่ยวเกาะด้วย
อ่านั่นสำคัญเลย
อ่า พิเศษวันที่ห้าเฉพาะวันที่ห้านะ
ฉบับวันเดียว
วันที่หก แต่มาวันที่หก
อ่าไม่เรือ
มาเรือยังแต่เสียเบี้ยเอง
เรือยัง แสดงว่าวันที่ห้าถ้าเกิดมา
มา
ลงเรือไปเยี่ยมชมเกาะขามได้
ครับ วันที่ห้านั้นกิจกรรมในวันที่ห้าภาคกลางวัน
ภาคกลางวัน
จากตีแปดครึ่งถึงตีเซโดยประมาณทำให้เกิดพายุอะไรอะนะก็
โดยประมาณ อืม
คือบางทีคลื่นเนี่ยเรากับประมาณการไม่ได้ว่า มันได้เกิดคลื่นบ้าเดย
อืม
สิ่งชาวประมงบ้านเราก็จะรู้ว่าอ่ะแต่เดี๋ยวเป็นลมนะเป็นลมพลัดนะเป็นพายุนะ
ครับ
เขาก็จะหยุดทันทีเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
วันที่ห้ามีการเปิดงานมีการไป
นั่งเรือ
ลงเรือนั่งเรือไปเที่ยวเกาะขาม
นั่งเรือไป
มีกิจกรรมนักเรียนบนเวทีในภาคกลางวันและกลางคืนก็มีดนตรี
อืม อ๋อ อ๋อ
โดยเฉพาะวันที่เจ็ดล่ะ
อ๋อวันที่เจ็ดนี่เป็นการเออ
ก็ วันวันที่หกนี่ก็ คือขับเคลื่อนไปโดยปกติ
ครับ
ในภาคกลางวันในวันที่หก กลางคืนก็มีดนตรีอ่า
อืม
มีของ ดนตรีบางเบาด้วยเรือ
อืม น้อยน้อย น้อยน้อย
อ่าครับ
มีมวยกันไหมเออ
เลยลูกทุ่งของบางเบาก็มวยจะ
เพราะที่นี่เป็นแหล่งเกิดของหนังมวยดังๆเยอะนะ
กับ ผมต้องการให้ เด็กห่างไกลยาเสพติด
ครับ
นะครับหลายหลาย หลายหลาย ค่ายค่ายมวยบ้านเราเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มฮิตกันมา
มากว่าเพื่อนตรงนี้
ครับตอนนี้เริ่มเริ่มฮิต
ที่ดังๆระดับกรุงเทพ
เด็ก
ค่าตัวเป็นแสนเป็นล้านยังไล่คนน่ะนะ
ยังครับ คือเด็กตอนนี้ หันมาเล่นกีฬา
ครับ
โดยเฉพาะมวยเขาเห็นว่ามีรายได้สูงเนาะ
อู้ เออ
กับผมเองก็เลยคิดได้ว่าหนึ่งก็เขาได้ห่างไกลจากยาเสพติดในชุมชน พอเด็กหันมาเรื่องกีฬา
อืมอืม ครับ
เรื่องยาเสพติดมันก็คงจะไม่หันไปเล่นแหละ
ครับ
นั่นแหละคือปัญหาของเด็กในปัจจุบัน
อืม
ก็เลยคิดว่าต้องมีเวที
อืม
ให้เขาได้แสดงออก
ครับ
กระเป๋าไม้ก็เอาเด็ก ในชุมชนใกล้เคียง
อืม อืม
บ้านเราเลยก็ใกล้เคียง
อืม
เพื่อให้ได้มีเวทีได้แสดงออกการชกมวยขึ้นมาก็เลยจัด
อืม
มวยในวันที่เจ็ด
อืมวันสุดท้ายพอดี
ครับ
โดยสรุปก็คือ
สามสิบห้าคู่บางบ้าชกเลยตาเปียก
อ้าวโต้ย แลกกันจะรุงไง
น่าว่าเรื่องยักษ์ที่ห้านะชกกับที่ห้า
เออ
เป็นนู่นแหละสามห้าคู่ คนนู้คนนู้ก็อยาก
รุง
ชกโดยเฉพาะเด็กบ้านเราเนี่ย
เออ เออมันมาก
เด็กในตำบลสะโกมเนี่ย
เยอะเนาะ
อยากชกให้คุณตำบลสะโกมได้เลย
เออเออ
ก็เลยเอาคู่ข้างนอก เอาเด็กบ้านเราเป็นหลัก
อืม
เอาคู่นอกมา
โอ้
นะ
งานนี้แสดงว่ายิ่งใหญ่ เอ่อรักกองคามของนายกเลาะ สกอมเทพา ย้ำอีกที่วันที่
วันที่ห้าหกเจ็ด
วันที่ห้า หกและก็เจ็ด
เจ็ด ครับ
ที่บริเวณชายหาด
ครับ
เอ่อเขาร้อนนะชายหาดเขาร้อนมีเทผักให้แต่ว่าต้องเสียเบี้ยเอง
<laughs> ที่มาเขาโหลดเนี่ยจริงๆไม่ใช่มาสะดวกเหมือนทุกวันนี้
อืม ครับ
แต่ก่อน เขาโหลดนี่เพลงจากหัวเขาโรน
อ๋อ
เดินมาจากหมู่บ้านชุมชนไว้ถึงเนี่ย
หัว หัวเขาที่ร้อน
ครับ เดินจากเขาโรนไว้ถึงบอกว่าเส้นทางมันลำบากเป็นรอยเกวียนรอยฝ้ายหลากไม้สมัยแต่ก่อนนะ
เออ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้รถมาถึงสะดวกสบายลาดยางเรียบร้อย
อืม อ่า
ไฟฟ้าสว่าง
หมายความว่าสะดวกสบาย
อืม
ปูสาดหนังเล่นก็ได้
ได้
เอ่อไปช้อปปิ้งซื้อของซื้อของกันสบายส้บายของพื้นบ้าน
ได ไปสืบปลา สืบปลามาย่างอืม
ปลาเอง ปลาเองก็ได้
อืม
ลูกเตงก็ยัง
ลูกได้ไงยัง เบ็ดเสร็จ
ขี้ขันลบก็ผักเอาแถวนี้
อืมนอน
เทผักขลักขลุย
นอนตีลังกาใช่เลย
<laughs> วันนี้รายการของเรา ได้มาคุยกับนายกเลาะ ในพื้นที่ของอำเภอเทพาตำบลสะกอมครับตรงนี้ รู้สึกว่าคลึกคลืนเนาะอย่าลืมเนาะห้าหกเจ็ด
ครับ
มาเจอกันที่ชายหาดเขาลอนเวลาเขาเราหมดเสียแล้วครับวันนี้ขอบคุณนายกครับ
ครับบังบ่าวครับ
พบกันไหมครับท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ